กราบสวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามา ดู ทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ย ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในปีหน้านั่นเองนะเพื่อเป็นการวางแผนอนาคตเบื้องหน้าเข้าใจสถานการณ์แล้วแก้ไขล่วงหน้าก่อนนั่นเองนะก่อนที่จะไปเริ่มดูดวงชะตากันไปเริ่มทำนายดวงชะตากันก็ต้องขอชี้แจงไว้ก่อนในที่นี้ว่าการดูดวงของอาจารย์นั้นเนี่ยมันจะเป็นการดูดวงตามความเป็นจริงนะครับจะไม่ได้อวยจะไม่ได้ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขนะครับดีว่าไปตามดีร้ายว่าไปตามร้ายเพราะว่าการที่เรารู้ความจริงมันทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาในอนาคตเบื้องหน้าได้มันมีประโยชน์มากกว่าฟังคำหวานๆอย่างเดียวอย่างที่เราเคยได้ยินกันทั่วๆไปนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการดูดวงรวมเป็นกลุ่มคนเป็นกลุ่มราศีเนี่ยแน่นอนครับมันไม่ได้เจาะเป็นใครของใครของมันนะครับไม่ได้เจาะเป็นบุคคลมันมีความกว้างประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าใครบอกว่าโอ้โหมันดูแล้วมันมีทรงอยู่แต่มันมีปัญหาเรื่องอื่นอีกเนี่ยทำไมอาจารย์ไม่บอกก็ไม่ต้องแปลกใจนะนะฮะ มาเริ่มดูดวงชะตากันได้เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎปีหกแปดนี้นะครับดาวดวงแรกที่เราจะวิเคราะห์กันก็คือดาวพระพฤหัสคือดาวเลขห้าของเรานั่นเองนะดาวเลขห้าดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะของชาวกรกฎ ดาวสุภะหมายถึงความสุขความก้าวหน้าชื่อเสียงการเดินทางไกลด้วยนะ ไอ้ ดาวสุภะเนี่ยมันดันไปตกอยู่ใน เรือนวินาศ ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมเป็นต้นไป พอความสุขมันไปอยู่กับคำว่าวินาศสันตโรเนี่ยความสุขมันวินาศไป แสดงว่าในช่วงปีหกแปดนี้ชาวกรกฎเองเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่อยากเหนื่อยไม่อยากเดินทางไม่อยากสู้มันท้อๆไม่อยากเด่น ถ้าไปสู้แล้วมีปัญหาก็ไม่อยากสู้มันดูวุ่นวายมันดูเหนื่อยๆแบบแปลกๆแบบนั้นนะครับ อีกทั้งอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ย ก็มีอิทธิพลในด้านที่ส่งผลให้การงานการ ลุยงานของเราการลงทุนของเราการลงมือทำของเรามันดูไม่เด่น มันดูเหนื่อยๆไปด้วยเราก็เลยเหนื่อยตามความเหนื่อยที่มัน เข้ามาในช่วงเวลานี้นั่นแหละ แต่ถามว่าเฮ้ยอาจารย์ถ้าอย่างนี้เราต้องปล่อยให้มันเหนื่อยๆไปแบบนี้ปล่อยให้มันไม่สู้ไปแบบนี้ใช่ไหม คำตอบก็คือก็ไม่ใช่อยู่ดี เพราะมาดูดีๆดาวพฤหัสเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไปตกอยู่ในตำแหน่งวินาศสันตโรก็จริง แต่ในตัวของมันในช่วงเวลานี้มันเป็นอุจจาวิราชด้วยคำว่าอุจจาวิราชหมายถึง ถ้าพูดง่ายๆมันก็คือว่าในช่วงนี้เรามีเมตตามหานิยมประมาณนึงไอ้เมตตามหานิยมที่เป็นครูเนี่ย มันก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ รักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู เจ้านายเมตตาเอ็นดู นายท่านเมตตาเอ็นดูเราอยู่ประมาณนึง ดังนั้นถ้าเราจะหวังผลประโยชน์จะหวังผลความสำเร็จความก้าวหน้าเนี่ย ให้เข้าหาผู้ใหญ่เอาไว้ให้ทำตัวดูน่ารักน่าเอ็นดูสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้อย่าไปมีปัญหากับเจ้านายอย่าไปมีปัญหากับเจ้าของบริษัทไม่เอานะ มันจะส่งผลเสียกับเราแทน อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงปีหกแปดเนี่ยชาวกรกฎ อย่าสร้างศัตรูเป็นอันขาดโดนแทงข้างหลังได้ด้วยนะ ต้องห้ามแบบนี้นะครับ แล้วในช่วงปีนี้เมื่อเรามาดูที่ ดาวเสาร์นะ ดาวเสาร์เนี่ย มันหมายถึงมันอยู่ในตำแหน่งปัตตนินะครับเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ เจ้าเรือนปัตตนิหมายถึงคู่ครองคู่กรณีบุคคลฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันยกเข้าสู่ราศีมีนในเรือนสุภะเนี่ยอย่าทำนอกจากว่า มันเป็นดาวสุภะเป็นเรือนสุภะแล้วเนี่ยในช่วงนี้มันยังเป็นเจ้าเรือนมรณะอีกด้วยนะนะ ในช่วงนี้นะครับ มันก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าชาวกรกฎเนี่ย ไม่อาศัยความเพียรพยายามไม่ได้เลยความก้าวหน้าจะพอมีมาบ้างไหมมีแต่ต้องเหนื่อยเป็นอย่างมาก ต้องเหนื่อยเป็นอย่างหนักโดยเฉพาะเหนื่อยในเรื่องของการงานในเรื่องของความอดทนสู้ทนในเรื่องของงานการนั้นให้ได้ถ้าไม่สู้ ไปท้อตามอารมณ์ก่อนหน้านี้ก็เรียบร้อยเลย อีกทั้ง ในเรื่องของความรักคู่ครองในช่วงเวลาเนี้ยชาวกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบความรักจากคนต่างถิ่นแดนไกลคนต่างประเทศก็ได้ แต่ ปัญหาก็มีเหมือนกันไอ้ความรักแดนไกลเนี่ยของกรกฎเนี่ยความห่างไกลก็เป็นอุปสรรคเช่นเดียวกันดังนั้น เวลาคุณมี คู่รักเป็นคนต่างชาติสมมุติ ต้องทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ไกลกัน อาจจะถ้าโทรคุยกันมันก็ต้องโทรเห็นหน้ากัน บ่อยๆทุกวันอย่าห่างหายเป็นอันขาดนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยความรักของคุณมันมีโอกาสที่จะเรียกว่า ความ ห่างไกลเป็นอุปสรรคแก่ความรักก็ได้ ดาวอีกดวงหนึ่ง ที่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือดาวพระราหูนั่นเองนะครับดาวพระราหูเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่สิบแปดพฤษภาคมไปตกอยู่ในภพมรณะ พอราหู ไปอยู่กับมรณะมันทำให้ชาวกรกฎเป็นยังไงครับ อยากเข้าวัดอยากทำบุญอยากปฏิบัติธรรมอยากสร้างกุศลมากขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี ถ้าอยากไปก็ไปเลยครับอยากไปบวชใช่ไหมไปเถอะดีนะ ให้ผลดีในเรื่องบุญกุศลแน่ๆในอนาคตเบื้องหน้า ดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวมฤตยูดาวเลขศูนย์เนี่ย มาอยู่ใน ภพสุภะโอกาสดีๆเรื่องดีๆที่จะมีเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งสำหรับชาวกรกฎก็คือ งานที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆงานที่เป็นเกี่ยวข้องกับ ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าลองหันมาจับดู ลองหันมาให้ความสำคัญใส่ใจดูก็เชื่อว่าชาวกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน ในปีนี้นะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็บอกว่าถ้ามันจะบอกว่าแย่ไปเลยผมก็ว่ายังไม่แย่หรอก มีผู้หลักผู้ใหญ่มีเจ้านายมีเมตตามหานิยมนั้นคุ้มกันตัวเองอยู่เพียงแต่ว่าใช้มันให้เป็นประโยชน์พอใจมันทดท้อท้อถอยเนี่ยดึงสติดึงใจตัวเองกลับมาฮึดสู้ตั้งหลักให้ได้ ทุกอย่างจะเข้ามือชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอนอันนี้ก็ฟันธงเลยก็ได้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดหัวใจกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผู้จัดทำด้วยนะขอบพระคุณครับ